นี่พี่น้อยจะมาแกงเทโพด้วยจ้ะพี่น้อยจะ ลวกผักบุ้งก่อน ผักบุ้งที่พี่น้อยเก็บมาน่ะจ้ะ พี่น้อยจะเอามาลวกก่อน พี่น้อยจะลวกแค่น้ำเดียวก็พอเลยจ้ะ ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอานั่นเกลือใส่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาผักเฮาลงไป ลงไปต้ม ต้มเอาความเปรี้ยวมันออกจ้ะเพราะว่ามันสิเปรี้ยวแห้งโพด เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ ขอพี่น้อยเรียนต้มผักก่อนเด้อ นี่คือหน้าตาผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่พี่น้อยลวกแล้วเลยจ้ะ ลวกแล้วก็เอาไปนั่นล้างน้ำเย็นแล้วก็บีบๆมันให้น้ำเปรี้ยวๆมันออกจักหน่อยค่ะตอนนี้กำลังดีเลยบ่เปรี้ยวหลายจ้ะ พี่น้อยชิมแล้วจ้ะ แต่ประมาณกำมือหนึ่งอะจ้ะกำมือใหญ่เติบอยู่ แล้วพี่น้อยก็มาผัดไอ้ กะทิกับไอ้เครื่องแกงนะจ๊ะกับพริกแกงพริกแกงแดงเฮานี่แหละจ้ะเนี่ยพริกแกงแดงอันนี้แหละจ้ะ นี่ที่พี่น้อยใส่ พี่น้อยใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งอะจ้ะช้อนโต๊ะหนึ่ง ก็มาผัดกับไอ้ มาเคี่ยวกับกันกับกะทิเนาะจ้ะเนาะ ให้มันแตกมันเป็นน้ำกันนี่แหละจ้ะ น้ำตาลจ้ะน้ำตาลปี๊บ ใส่ไปเลยจ้ะเพราะว่ามันไอ้แข็ง ให้มันละลายไปน้ำกันนี่แหละ นี่แหละจ้ะผัดไปเคี่ยวไปจนกว่ามันจะแตกก็จะเป็นมันนะจ้ะ แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยจ้ะใบมะกรูดมันจะได้หอมไปน้ำกัน สูตรพี่น้อยเนาะสูตรบางคนเราก็จะใส่ทีหลังบ่ล่ะพี่น้อยใส่ไปเลยป่ะมันจะได้หอมหอม พี่น้อยก็จะใส่ไอ้ผงรสไก่ไปจักหน่อย เพื่อ ความแซ่บความนัวนะจ๊ะใส่ไปจักตัวใดก็ใส่ไปโลดจ้ะเอาที่เฮาพึงพอใจ ตามใจฉันเลยจ้ะ จังว่าล่ะพี่น้อยบ่มีหยังตายตัว แล้วก็จิ น้ำปลาค่ะน้ำปลาก็เยาะๆๆล่ะจ้ะ เยาะๆๆ บ่กะบ่เกณฑ์ดอกจ้ะเฮ็ดกับข้าวกะเอาอันพอประมาณนี้ล่ะจ้ะ สมัยรุ่นนั้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาตะกี้ก็บ่มีถ้วยตวงบ่มีหยังดอกมันก็บ่ได้ตวงดอกเพิ่นก็กะเอาล่ะเนาะ พี่น้อยสิปรุงเครื่องก่อนให้มันได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะจั่งสิใส่ไอ้ หมูสามชั้นจ้ะ ขอชิมก่อนนะคะ แซ่บตัวละ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้ะ ผู้ใดมีกุ้งจะใส่กุ้งไปนำก็ได้เด้อใส่หมูแล้วก็ใส่กุ้งแต่ว่ากุ้งจะใส่เทียหลังเด้อจ้ะจะใส่พร้อมกันกับหมูเพราะว่า กุ้งมันสุกไปมันสิแข็ง กุ้งก็ใส่ตอนนั้นขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ แต่ว่าอันนี้พี่น้อยบ่มีกุ้ง พี่น้อยก็ใส่หมูไปเลย หน้าตาดีเด้อจ้ะมาเบิ่ง หน้าตาดีคือคนนั่นคนเขามาเบิ่งอะไรจ้ะ เห็นบ่ หน้าตาดีบ่ พี่น้อยจะตัดน้ำตาลจักอันตัดอันเผ็ดจักหน่อยก่อนด้วยน้ำตาลทรายก่อนเพราะว่า พี่น้อยย้านแฟนพี่น้อยเพิ่นกินบ่ได้ ใส่น้ำตาลทรายไปจักหน่อย รอให้หมูสุกแล้วกันนั้น ใส่ผักบุ้งลงไป ก็เป็นอันเสร็จสรรพ กะทิพี่น้อยก็เหลือใส่จักหน่อยก่อนดับดับเผ็ด ใส่มันโลด เพราะว่ามันเป็น เผ็ดๆสำหรับฝรั่ง โอ้ยเดือดแล้วจ้ะ ใส่ผักบุ้งไปเลยจ้ะผักบุ้งฝรั่งที่เราลวกเอาไว้ต้มเอาไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะใส่ไปเลยจ้ะ หน้าตาดีเลยจ้ะ ผักบุ้งมันเราลวกแล้วมันมันอ่อนมันนิ่มดีดีเลยจ้ะ โอเคแล้วจ้ะโอเคแม่ยายสอนแล้วจ้ะ เบิ่งบัดนี้ หน้าตาแกงเทโพพี่น้อย ก็จะเป็นหน้าตาจังซี่จ้ะ ผักบุ้งก็สิอ่อนอัวรัวจังซี่ล่ะจ้ะ ไปบัดนี้ไปแซ่บนำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือกับข้าวของแฟนพี่น้อยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามพี่น้อยด้วยจ้ะ แล้วพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทุกคนทุกคนด้วยจ้ะเด้อ